A thousand times I tempted fate. A thousand times I played this game. A thousand times that I have said today, today, today.
ยินดีต้อนรับสู่เกม Charlotte Zero แค่หน้าเกมกูก็ <laughs> โอ้โห แค่เพลงก็ปั่นประสาทแล้ว จริงๆเล่นไปแล้วนิดหนึ่งนะครับ เล่นตรงแค่เจอผี เดินผ่านแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็มันจำไม่ได้แล้วมันโผล่มาช็อตไหน รู้อย่างเดียวว่ามีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเตรียมใจเอาไว้ พอคราวนี้เริ่มนะครับ เกมเนี้ยที่ผมมาเล่นเพราะว่าเกมเนี้ยมันพากย์ไทยเว้ย เกมนี้มันพากย์ไทยครับ พากย์ไทยโดยทีมงานคอเกตสตูดิโอผมเลยชอบมากเลย เพราะว่าขี้เกียจอ่านให้ฟังนะฮะ อ้าว ทำไมไม่มีเสียง ก่อนเริ่มเล่นเกม เอ้ย ก่อนเริ่มเล่นเราจะอยากให้ เนี่ย อยากจะถาม อยากให้แน่ใจ คือเขาจะถามว่าเรามีโรคอะไรหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าไม่อ่านได้ไหม นะครับ ก็ถามแบบ ก็อารมณ์ว่าเกมนี้มันมีรอยเลือดอะไรแบบกันแบบคนรับไม่ได้อะไรเงี้ย แบบพวกโลกสวย หักรถซิ่งนี่อย่าสนใจนะครับผม ก็อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ดีไม่ดีไม่ต้องเล่นหรอก <laughs> มันมีเนื้อหารุนแรงนะ เชิญกดรับทราบเพื่อเข้าเล่นเกม หากกดไม่รับทราบนี่คงจะบังคับเราออกจากเกมใช่ไหม อ่ะ รับทราบครับ อายุ 16 นะครับผมก็ นะ สวัสดี เราคือระบบของอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ คุณสามารถท่องไป ความทรงจำของ คนอื่นๆได้ผ่านระบบ ก่อนทำการเริ่มต้น โอนถ่ายข้อมูลความทรงจำอนุญาตตรวจสอบเลขบัตรเลขบัญชี เลขบัญชีนี้คือ 000095 ริน ไขวลิน ตรวจสอบเรียบร้อย ขอเชิญท่านเข้าสู่ระบบ อ่ะ ช่างแม่ง อ่านภาษาไทยไม่คล่อง อ่านติดๆแล้วแบบไม่อยากอ่านต่อ นานๆทีนั่งมาเล่นเกม RPG Maker นะครับ เพราะว่า หนึ่งก็ อยาก cast มานานแล้วล่ะ พวกเกม RPG Maker นะแต่เป็นคนที่ไม่เก่งภาษา สักเท่าไหร่ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็อ่านไม่ค่อยคล่องนะครับ อ่านให้ฟังเนี่ยไม่คล่อง แต่อ่านให้ตัวเองฟังคล่องอยู่ โอ้โรงเรียนเวลา โอ้ไม่มี มีแต่โรงเรียน เสียงพากย์แล้วนะผมระวังเสียงพากย์ผมจะเงียบนะครับ และปิดไมค์ด้วย
ที่นี่ ที่ไหน มีใคร อยู่ไหมคะ อยากกลับบ้านแล้ว
ก็เริ่มแล้วนะครับ ก็ แล้วเปิดมายัง น่าจะเปิดแล้วแหละ ก็ กด EXC อะไรพวกนี้ก็เหมือนเกม RPG Maker ทั่วไปนะครับ ผมจะไม่อ่านให้ฟังแล้วกัน เพราะว่ามีหลายคนที่แคสไปแล้ว ทุกคนก็คงจะดูไปบ้างแล้วนะครับ chapter ที่0ขอให้หาทางออก chapter หรือเปล่า เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน แต่เห็นตัว C น่าจะเป็น chapter อาจจะ ประตู หรือสายตาฝาดนะ แล้วทำไมไม่พากให้หมดล่ะครับ ผมต้องอ่านได้ฟังตลอดเลย ตอนนี้ไม่มั่นใจเลยเปิดปิดใหม่ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไม่มั่นใจอย่าขอ save เกมนะครับ ตอนนี้ save ซ้ำ <laughs> นะฮะ ไม่ใช่สนใจเลยนะครับ เพราะว่าเล่นล่วงหน้าครับ แต่ก็เล่นมานานแล้วนะ เกมนี้โหลดมานานแล้วด้วย ประตูหายไปอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ทางนี้มีไหม ขอให้หาทางออกนะครับ เราไม่รู้ทางออกว่ะ นี่นานๆทีเราก็มาเล่นเกมแบบนี้ มีประตู ห้องทางเดินอาหาร <laughs> อาหาร อาคารม3 อาหารบ้า อาหารบ้าอะไรล่ะ โอเค เฮ้ยจ้า
ตัวอะไรน่ะ
3 ครั้งเราก็ไม่ชิน
คน ใช่หรือเปล่า
วิ่งผ่านอย่างนั้นไม่ใช่คนแล้วล่ะ โอเค ไปกันต่อนะครับ เอ้ย มันลำบากตรงที่ต้องเปิดเปิดปิดปิดใหม่อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราทนได้ เพื่อคนดูนะครับ เราจะมากรีดกราดให้ชาวบ้านเขาดูกัน โอเค โอ้ มันต้องการ password ใส่ได้6ตัวนะครับ ก็ เมื่อกี้นี้ใส่มัว เมื่อเปิดไม่ได้ เอ้ย เปิดไม่ออก ไม่ได้อะไร สังเกตบางสิ่งในห้องที่สามารถเป็นรหัสได้ บางสิ่งในห้องเหรอ มีภาษาแปลกๆเต็มไปหมดเลย หนังสือพวกนี้มีภาษาแปลกๆเต็มไปหมดเลย ก็เหมือนกันนี่นะ และโต๊ะที่วางไว้ตรงกลางนี้อะไรไว้ทรมานเนี่ย ที่นี่มีเก้าอี้ที่แบบนี้ด้วยเหรอ ก็ไม่รู้ รอบๆห้องเหรอ ไอ้นี่มี2ชิ้นนะ แล้วก็ไอ้นี่ก็มี2 ต้นไม้มี2 โต๊ะมี2 ผ้าม่านมี 1 2 3 4 5 6 7 7 แล้วก็ ไอ้นี่มีประมาณ 5 แล้วก็ชั้นหนังสือแปลกๆอีก1 แล้วไอ้นี่ก็2 เดี๋ยวขอจดก่อนนะครับ เดี๋ยว กันจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อน 2 2 7 แล้วก็ 5 1 7 มันมีชั้นหนังสือแปลกๆอันหนึ่งอ่ะ ผมเลยไม่มั่นใจนะครับ แต่ก็เลขทั้งหมดมี6ตัวพอดีด้วย อย่าลองดูนะกันนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า 2 2 7 5 1 7 โอเค เปิดไม่ออก เอ้า ทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ นั้นลองไอ้นี่ละกัน 2 2 7 6 2 เปิดไม่ออก เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว จะไม่มั่นใจ แล้วนี่ไง 2 2 7ก็ไม่ต่างจากเดิมปะ เดี๋ยว 2 2 7 1เดี๋ยวมึนแป๊บนะครับ 5 6 เดี๋ยวจะกดไอ้นี่ทำไมเนี่ย เดี๋ยว save เกมก่อนนะครับ save ไปเหอะ save ไว้ก่อน ไม่ต้องกลัวมีอะไรแม่งน่ารำคาญ เดี๋ยวโผล่ออกมานี่สะดุ้งเพือกเลย 5เปิดไม่ออกอ่ะ ทำไมเปิดไม่ออกวะ เดี๋ยวขอใช้เวลาแก้ปริศนา ขอตัดคลิปแป๊บ โอเคมากันต่อนะครับ ก็ จะไขได้ มันมีหากต้องมันต้องสลับเลขกันอะไอ้22นี่ผมเติมแบบมั่วมากอะ เนี่ยก็ เก้าอี้มี2ตู้หนังสือมี6ผ้าม่านมี7แล้วก็โต๊ะมี2อย่าไปนับไอ้ต้นไม้ ปะ <laughs> ปะคือลองดูนะครับนะเอาละกัน2 6 7ใช่เหรอ มันต้องเติม ก็มี2นั้นลองอันนี้ละกัน 2 6 7 2ไอ้บ้า ไอ้นี่ไม่มี กด X เพื่อลบ
เปิดได้แล้ว
อ้าว เปิดได้แล้ว งง จู่ๆก็เปิดได้แล้ว
ลุกหรือเปล่านะ
ฟุก <laughs> ฟุกมาก ก็ของมันมีไม่ใช่เหรอ มัน หรือตัวเลขไม่จำเป็นต้องใส่หมดอ่ะ เพิ่งรู้ my god ฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันกำลังกลับไปบ้านพร้อมกับพี่สาว พอรู้ตัวฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้ว ฉันได้ยินเสียงร้องจากที่ไหนสักแห่ง นี่มันเป็น เอ้ย นี่มันไม่ปกติ มีบางอย่างที่นี่ฉันเจอข้อความ บนกระดานดำ มันบอกฉันตามหาตัว หมา หมากรุกไม่ครบ ก่อนอีกฝ่ายจะหาครบ ซึ่งเดินพ้นของมัน เดิมพันของมัน กูไม่ เดินพ้น ไอ้บ้า อายเขาไม่อ่านได้ไหม
ตัวหมากรุก หมายความว่ายังไงนะ
ได้รับข้อความปริศนาหนึ่ง ข้อความปริศนาจะอยู่ตามอาคาร หรือสถานที่แต่ละแห่ง เมื่อสะสมครบจะสามารถปลดเนื้อเรื่องลับได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เล่นไปเหงื่อแตกไปมาก เพราะว่าอะไรไม่ได้เปิดแอร์กับพัดลมไงอะ <laughs> นั่นแหละคือเหตุผลนะครับ แต่ว่าไอตัวหมากรุกนี่แบบน่าสงสัยมากอะ แบบเมื่อกี้อายมาก อ่านผิด เขิน อยากตัดต่อ แต่เมื่อกี้งงกับรหัสเมื่อกี้นี้มากเลย จริงๆผมได้รหัสมาแล้วล่ะ ได้มาเพราะว่าไปอ่านบทสรุปที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเขียนกันมานะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่เนาะว่ามันถูกหรือเปล่า เฮ้อ แก้ปริศนา สังเกตสิ่งที่อยู่แปลกๆตาและเด่นชัดเกินจากสิ่งอื่น สังเกตรอยเท้าเปื้อนเลือดหรือรอยเลือด มันนำพาไปสู่ทางออก ให้เดินตามทางรอยเท้าหรือเปล่า ห้องพยาบาลม3เข้าไป มันล็อก มันล็อก นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยว เลือดเยอะไปเปล่า บางครั้งคนเรามันก็กลัวนะเว้ย เนี่ย กระดานดำ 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 เหมือนเคยมีใครมาเขียนบางอย่างไว้ ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ใครมาเขียนไว้ โอ้โห รอยเลือดลากเป็นทางยาว โอ้ my god และมีทางไปอีก แล้วลองประตูนี้แล้วกันนะ ห้องม3/10โกเข้าได้ด้วย โอ้ my god มาแล้ว ทางเลือดเป็นทางยาว ดูท่าทางน่าจะหนียาก กูจะเดินเป็นเส้นตรง มีปริศนาครับ ฉันเจอคนเข้ามาดูไม่ปกติ เขาพยายาม จะฆ่าฉัน เขาบอกว่าถ้าฉันหาตัวหมากรุกไม่ครบทุกตัว ก่อนที่เขาจะหาครบเขาจะฆ่าฉัน ฉันจึงต้องป้องกันตัวเองโดยการจับหัวของเขายัด เข้าไปในท่อระบายอากาศ เศษสมองของเขากระจายเต็ม ท่อฉันฆ่าคน เดียว ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ ฉันไม่เสี่ยงกับอะไรทั้งนั้น ฉันจะหาให้ครบ ก่อนเขา ฉันต้องหนีไป ที่ห้องที่อาคารม.1 ที่นั่นน่าจะมี เบาะแสอะไรสักอย่าง มันเป็นอาคารเดียว ที่มีแสงไฟ ฉันต้องเอากุญแจจากห้องพยาบาลไปเปิดประตู ทางเข้าอาคารหนึ่งให้ ได้ ฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่ได้ไหม ฉันต้องกลับไป หาพี่สาวของฉัน และ
กุญแจ
ใครมันมาพิมพ์วะ
อาคารม.1 คงต้องลองไปตามทางที่ข้อความนี้บอกมาสินะ
ฉันได้รับปริศนา2 ตามหากุญแจและหมาย และหาทางไปอาคารหนึ่ง อาคารม.1 นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก็ไม่มีอะไรนะเนาะ แล้วแบบ เอายัดไปที่ท่อระบายอากาศ แบบมึงจะโหดร้ายไปเปล่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวขอเซฟเกมก่อน <laughs> เพื่อเป็นความมั่นใจนะครับ เหงื่อแตกแล้วว่ะ ร้อนมาก อากาศประเทศไทยก็อย่างเงี้ยแหละ ต้องไปตามหากุญแจก่อน ไปตามหากุญแจก่อนนะลูกเนาะ ขี้เกียจปิดไมค์อ่ะ ไม่ปิดได้ไหม เปิดไว้แหละ รำคาญ <laughs> โอเค พวกนี้ไม่มีทางไปนะครับ ข้างล่าง ไอ้กูก็เสียวแท้ มันมีเลือดอ่ะ น่ากลัว เขาบอกให้ ดูทำจุดเด่นๆ นี่ก็เด่นนะ แต่มันไม่มีอะไรเลยอะ ห้องนี้ไม่มีกุญแจมาที่จำได้ อ้าว What the fuck ตอนแรกเข้าไม่ได้เข้าได้เฉย <laughs> กล่องพยาบาล ไปไม่ได้นะครับ ไปตามทางที่เลือดมันติดๆต่อๆกันดีกว่า รอยเหมือนมีคนมานอนเลย
มีอะไรอยู่ใต้นี้นะ
อะไรล่ะ
เศษกระดาษ
เศษกระดาษ ได้รับเศษกระดาษปริศนาหนึ่ง สิ่งของบางอย่างสามารถนำไปใช้ร่วมกับสิ่งของอีกอย่างได้ ควรตรวจสอบสิ่งของแต่ละครั้งเมื่อได้รับมา โอเคครับ เกมก็ดีนะ คือแบบอธิบายได้ดีมาก หรือมันเป็นปัจจัยหลักของเกม RPG Maker อยู่แล้ว นานทีมาเล่นเกม RPG Maker เราก็คิดนะเว้ยว่า เฮ้ยเกมพวกเนี้ยเราก็อยากจะสร้างนะเว้ย แต่เราต้องการสร้างแบบไม่ใช่เกมปริศนาแบบเนี้ย น่าจะมีนะ อยากลองทำดูสักครั้งนะครับ แต่ว่า อีกนานอ่ะก็จะได้ทำ แล้วแบบรอยเลือดแม่ง <laughs> ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า มันจะไม่แห้งใส่กูใช่ไหม ไอ้เชี่ย password oh my god เดี๋ยว มันมีเช็คสิ่งของนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย save ก่อนเลย เช็คสิ่งของนะครับ ว่าสิ่งของมันจะ บางอย่างน่าจะต้องมีบอกบ้างแหละ เออ กระดาษปริศนาหนึ่งก็ใช่ เออ ทำไมเรานึกไม่ถึงวะ สิ่งของ ข้อความปริศนา เศษกระดาษปริศนา 172 เห็นไหม 172 ไอ้บ้า ไม่เอา โอเค รหัสอะไรอีกน่ะ ค้นหาสิ่งของที่สามารถ บอกรหัสในห้องได้นี้ได้ ค้นหาสิ่งของเหรอ ได้ เดี๋ยวจะพยายาม เฮ้ยแต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ระแวงนะ ไอ้ตรงนั้นมันเข้าไม่ได้อ่ะ ถ้าเข้าได้เราจะไปเก็บกระดาษเนาะ แล้วมีขวาน
นี่มัน ถ่านเหรอ
สิ่งของบางอย่างอาจนำมาใช้ อ๋อ อันนี้พิมพ์ไปแล้วนะครับ ได้รับฐาน1 EA ต้องกดให้ทั่ว แล้วมันเดินช้ามากเลยเว้ยเกมเนี่ย ตัวเราน่าชื่อลินนะครับ ทางนี้ไม่มีของหนา ไอ้บ้าติดปริศนามานานมากแล้วคุณจะแก้ได้ไหมเนี่ย แล้วเกมแม่งโคตรหลอนเลย เสียงเพลงนี่แบบแต่ละอย่าง ดึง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  <laughs> อะไรจะขนาดนั้น 1 7 2 ตอนนี้มั่วนะครับ <laughs> มั่ว รหัสอะไรอีกน่ะ ค้นหาสิ่งที่สามารถบอก ก็บอกมาแล้วอ่ะ ขี้เกียจตัดคลิปนะ เจอกันใหม่ part 2ไหม รู้สึกเหงื่อแตกแล้ว ร้อนมากเลยตอนเนี้ย โอเค ก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> part นี้ยังไม่ได้อะไรเลย สัญญาว่า part 2จะนานขึ้นนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กด like Subscribe แล้วกดแชร์ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ เจอเกมครับ